ถามว่าดินทรายปลูกได้ไหมดินทรายปลูกได้ค่ะอ้ายแต่แต่มันจะโตแบบทรายๆอ่ะ
สวัสดีครับพบกับรายการบักอ้ายลุยสวนนะครับ อีกหนึ่งเทปวันนี้ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ พี่จุ๋มนวลนภาผมพามาเยี่ยมสวนพี่จุ๋มนวลนภา วันนี้เรานั่งกันอยู่ที่ แปลงต้นคู่ของพี่จุ๋มนะครับ และด้านหลังคือกำลังลงแปลงใหม่ ซึ่งมันตอบโจทย์มากเลยครับ กับคำถามหลังเพจที่มีกันมามากมายว่าทำไมปลูกทุเรียนแล้ว มันไม่งามเลย ถามไปถามมาครับ ดินก้นบ่อ ดินเก่าก็ไม่ดี คราวนี้ด้วยความที่วันนี้พี่จุ๋มเขาลงแปลงใหม่นะครับ มาดูวิธีการจัดการของพี่จุ๋มในการลงแปลงใหม่กัน แล้วจะตอบโจทย์กับคำถามที่ทุกท่านถามมาหลังเพจนะครับ วันนี้อ่ะแผนภาพมาเลยครับกับพบกับพี่จุ๋มนวลนภาได้เลยครับ สวัสดีครับพี่จุ๋ม
สวัสดีค่ะบ่าอ้ายสวัสดีค่ะ
เหมือนไม่ได้เจอกันนานนะ
ไม่ได้เจอกันนานค่ะแทบจะทุกวัน
ช่วงนี้เจอกันบ่อยครับออกออกงานเจอได้กันบ่อยมากเลย
<laughs> อ่า ค่ะค่ะ
วันนี้ครับพี่จุ๋ม
ค่ะ
คือคำถามหลังเพจอะที่ผมเคยเกริ่นบอกพี่จุ๋มว่าเนี่ยเขาส่งรูปมาให้ผมดูเยอะแยะเลย ปรากฏว่าปลูกมาถามไปถามมา
อ๋อ
เอาดินก้นบ่อมาปลูก
โอ้ยแม่เจ้า
เอาดินดินพื้นที่เก่าเป็นดินต่ำดินต่ำกว่าถนนอะไรเงี้ยน้ำท่วมถึง
อืม อืม
เป็นดินเก่าเป็นทรายบ้างอะไรบ้างอู้วุ่นวายมากเลยครับ
อันนั้นคือปัญหาเลยนะน่ะ
อันนี้พอดีวันนี้ เห็นพี่จุ๋มบอกว่าจะลงแปลงใหม่
ค่ะ
สังเกตนะครับ พื้นที่เก่าก็เป็นดินที่ต่ำกว่าถนน
ดินถมดินถมดินถม
เป็นดินถมด้วย
บอกเหมือนกันค่ะ
เป็นดินก้นบ่อ แต่ทำไมพี่จุ๋มจะต้องเอาดิน
ลูกรัง
ดินลูกรังอะไรเนี่ย
ดินลูกรังลูกรังขี้หนู
เออครับ พี่จุ๋มจะลงทุนให้มันเพิ่มทำไมอะครับพี่
เออทำไมจะต้องลงทุนใช่ไหมเอออะไรผิดคอนเซปต์เนาะคอนเซปต์เพจทำสวนเอาเงินไม่ได้เอาเงินทำสวนเนาะ
ใช่ใช่ครับพี่ผมทำ มัน
อ่ะ
มันมันสำคัญไหมพี่ทำไมจะต้องเอาดินมาปลูกทำไมต้องเสียเงินมาเพิ่ม เอาดินมามากองแล้วมาปลูกอะพี่
พี่จะบอกเลยอ้ายทุเรียนเนี่ย
ครับ
คือมันไม่ใช่พืชล้มลุกผัก
อืม
สามเดือนเก็บแล้วมันไปเลยใช่ปะ
ครับ
แต่ทุเรียนมันคือพืชยืนต้นคือถ้าเมื่อเราบำรุงรักษาเดียคือเขาอยู่กับเราสี่สิบห้าสิบปีใช่ไหมทุเรียนอ่ะ
อืม ใช่ใช่ครับ
อ้าวอยู่บางทีอาจจะอยู่เป็นร้อยปีคือมันชั่วชีวิตอายุเราแล้วใช่ปะ
ครับ
ทีนี้ด้วยความที่ว่าดินเนี่ยในพี่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการหนึ่งเลยคือการเตรียมพื้นที่ปลูกจะต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง
คือคือถ้าไล่ step การปลูกทุเรียนตั้งแต่ต้นจนจบนี่
ค่ะ
บางทีจิตใจของผู้ปลูกมือใหม่
อ่ะ
ไปถึงให้ผลผลิตแล้ว
ไปถึงแล้วแต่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 เจ๊เนี่ยยังต้องบอกเฮ้ยดินเนี่ยไม่ได้มันจะต้อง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 ในเรื่องของของการการปรับแปลงปรับพื้นที่ก่อนประมาณนี้ทีนี้พื้นที่ข้างหลังขาวๆที่เห็นพื้นเดิมเนี่ยคือมันเป็นมันเป็นดินถม
อ่า ครับ ดินถม
ดินถมคือแปลงเนี้ยมันเป็นเป็นต่ำ
แสแสดงว่าแปลงนี้ต้องต่ำอีกต่ำกว่า
ต่ำมันต่ำมันเคยเป็นท้องนามามาก่อนเมื่อเมื่อเมื่อก่อนนู้นต่ำกว่าถนนเยอะมากถมมาจนเนี่ยจนถึงขึ้นขึ้นมาจะเป็นเห็นดินขาวเนี่ยคือถมมามามาสองสองสองยุคแล้ว
อืม ครับ กี่เที่ยวครับเนี่ย ล่าสุดเจ๊
ปีปีเริ่ม รอบรอบต้นปีนี้ตอนที่เขาตอนที่มันแล้งจัดเนาะเขาคว้านบ่อกันเนี่ย
ครับ ฮะ
พี่กินดินไปเกือบสามพันนะไอ้
สามพันเที่ยวเลย
สามพันเที่ยว <laughs> อ่าคือคือคือพอพอใช้แมคโครเกลี่ยปั๊บเนี่ยคือมันสูงมาประมาณเอวเราอ่ะประมาณเมตรหนึ่งค่ะจากจากเดิมที่ที่เคยเคยเคยนั่นมาแล้วรอบนึงอ่ะ
โอ้โห ฮะ
อะดินขาวเนี่ยคือขึ้นมาอีกเมตรหนึ่ง
ยกขึ้นมา
ยกขึ้นมา
ยกขึ้นมาเสร็จดินเสมอ
ดินเสมอ
ไม่ปลูกเลยเหรอเจ๊
ไม่ยังก็ยังไม่ได้อีกเพราะเพราะที่นี่เนี่ยคือจากจากที่เราอายุยี่สิบห้าปีมาแล้วเนี่ยเราพบว่าสิบปีนี่เนี่ยนับ
อ่าฮะ ยี่ยี่ ยี่สิบห้าปีนะครับ
ยี่สิบห้าปีค่ะต้อง
อ่าฮะ
ยี่สิบห้าปีอ่าเราพบว่าสิบปีเนี่ยน้ำจะท่วมครั้งหนึ่ง
อ่า ครับ
ท่วมปั๊บเนี่ยคือพื้นขาวเนี่ยคือมันท่วม
ท่วม
ท่วมเลยใช่ค่ะอันนี้อันนี้คือคือสภาพพื้นที่เราเพราะฉะนั้น
ครับ
เราจะไม่ปลูกพื้นพื้นขาวเพราะอะไรเพราะว่าคืออีกสิบปีมันจะท่วมไหมเราก็ไม่รู้แต่แต่ในอดีตคือสิบปีครั้งมันท่วมทีนึง
อื ม ครับ อ่ามันอาจจะท่วมได้
อ่า มันอาจจะท่วมได้เพราะฉะนั้นคือคือทุเรียนเนี่ยคือคือถ้าน้ำแช่น้ำท่วมปั๊บเนี่ยแล้วมันจะเป็นลักษณะน้ำที่มันท่วมขังอ้ายมันไม่ได้
ครับ
มันไม่ได้ไป ท่วมแล้วมันไม่ได้ไปเพราะฉะนั้นคือทุเรียนมันจะรับไม่ได้
อืม ครับ
ใช่ปะที่พื้นที่ที่ปลูกแล้วน้ำท่วมอ่ะอ่า
อ่า
เราก็เลยจะเป็นจะต้องกองกระป๋อมกระป๋อมคือโคกเนาะกระป๋อมคือโคกยกโคก
ยกโคกยกโคกขึ้นมา
ภาษาระยองคือกระป๋อม
ปั้นโคกขึ้นมา อ่าภาษาระยองคือกระป๋อม
อ่า คือกระป๋อม
แต่ถ้าเป็นพื้นคนทั่วไปก็ยกโคกขึ้นมา
ยกโคกอ่ายกโคกกองดินอ่ะ
อ่า ครับ
อ่าเอาเอาสูงขึ้นมาจากจากดินขาวเนี่ยขึ้นมาอีกประมาณสักสักให้มันขึ้นสูงขึ้นมาไม่ถึงเมตรอ่ะ
ดินที่เอามาปั้นกระป๋อมเนี่ย สำคัญมากไหมครับเจ๊
อ่าสำคัญค่ะคือดินที่เอามาปั้นกระป๋อมเนี่ยจะต้องเลยคือต้องจะต้องไม่ใช่ดินก้นบ่อจะต้องไม่ใช่ดินเหนียว แต่แต่ถ้าถ้านะพื้นที่พื้นที่ภาคตะวันออกเนี่ยโดยเฉพาะในเขตพี่เนี่ยคือส่วนใหญ่มันจะเป็นดินดินลูกรังแดงดินลูกรังขี้หนูอะค่ะ
บางคนเขาเรียกดินลูกรังขี้หนูใช่ไหมพี่
อ่าดินลูกรังขี้หนูใช่คือมันจะมีความเป็นเม็ดเป็นร่วนความร่วน
มันเป็นมีความเป็นร่วน
ใช่มันร่วนคือในความร่วนของมันนะก็คือในเรื่องของการระบายน้ำได้ดีใช่ป่ะอ่าใช่ประมาณนั้นก็เลยก็เลยจะเป็นจะต้องเป็นเป็นเนี่ย
ระบายน้ำได้ดี ครับ
เพราะว่าแปลงสามต้นกับแปลงต้นคู่ที่ลงมาแล้วสองแปลงเนี่ยก็คือเป็นดินดินแบบนี้หมดเลย
ดินแบบนี้หมดเลย
ถูกค่ะถูกค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงจะเก็บภาพละเอียดรายละเอียดของดินให้ให้ดูแล้วกันนะครับ
อ่าค่ะ คือถามว่าทำไมทำไมจะต้องเป็นดินแบบนี้
อืม
คือด้วยความที่ว่ามันร่วนค่ะไอ้
ครับ
แล้วเวลาเราปลูกทุเรียนลงไปปั๊บเนี่ย เอ่อเดี๋ยวอีกประมาณสักวันสองวันลงดินเสร็จเนี่ยคือขั้นตอนต่อไปคือการใช้แมคโครปั่นกระป๋อมให้มันเป็นเป็นกลมเป็นวงกลมอ่าเป็นวงกลมก่อนที่เราจะลงท่อฝังท่อแล้วลงต้นใช่ไหมคะ
ปั่นกระป๋อมให้เป็น กลมๆครับ
ในในในขั้นตอนของก่อนการปั่นกระป๋อมเนี่ยคือปกติเนี่ยบอสเจ๊เนี่ยเขาจะให้แมคโครเนี่ยคือควักควักดินควักดินเก่าเนี่ย
ครับ
ควักให้ร่วนก่อนควักดูก่อนว่ามันมีอะไร
อ่าฮะ
อ่าคือให้รู้ว่าไอ้พื้นดินที่ที่มันอยู่ข้างล่างเนี่ย
ครับ
มันเป็นดินอะไรมันมีอะไรควักก่อนแต่อันเนี้ยคือเจ๊ไม่ต้องควักแล้วเพราะเจ๊รู้แล้วว่ามันเป็นดินดินดินบ่อ
อืม เพราะเพราะเพราะเจ้ถมมา
ถมมา
กับมือ
กับ
กับตัวเองเลยรู้ว่าดินข้างล่างเนี่ยมันคืออะไร
อ่าประมาณเมตรหนึ่งรู้ ใช่เพราะฉะนั้นอันนี้คือเจ๊ไม่จำเป็นต้องควักแล้วแต่ว่าแปลงสามต้นกับแปลงต้นคู่เนี่ยเจ๊ควัก
ครับ ควัก
ควักนะ
อ่า
อ่าคือให้เรารู้ว่าดินข้างล่างสุดเนี่ยมันเป็นอะไรเพราะเวลาเราปลูกไปแล้วปุ๊บเอ๊ะทำไมมันต้นมันไม่โตทำไมมันไม่ปลงไม่ไปมันอาจจะไปกระ ไปจึ้งอยู่กับดินดานชั้นหินดินดานที่รากมันไม่ไปต้นมันก็ไม่ไปใช่ปะอันนี้คือคือเป็นอะไรที่บอสเจ๊เขาค่อนข้างที่จะฟิกมากตรงนี้
อ่า ครับ ครับ แสดงว่าที่อ่ะเราอาจจะตามยูทูบเบอร์ท่านอื่นหรืออะไรหลายๆท่านเนี่ย
ค่ะค่ะ
หลายคนก็พันธุ์ที่ดี อะไรทุกอย่างดีน้ำดีพันธุ์ดี
อ่า อ่าปลูกเลย
แต่หลายคนดันมาตกมาตายที่
ที่เรื่องดิน
ตัวที่เลี้ยงพืชเนี่ย จริงๆก็คือดิน
ถูกค่ะ
เพราะฉะนั้นดินเนี่ยเจ๊จะให้ความสำคัญเป็น
อันดับแรก
อันดับแรกเลยคือดิน
อันดับแรกถูกค่ะการเตรียมแปลงการเตรียมดิน
เพราะฉะนั้น อ่าการเตรียมแปลงการเตรียมดิน เพราะฉะนั้นอ่าสมาชิกท่านใดหรือท่านผู้ชมท่านใดนะครับ
ใช่
ที่ปลูกทุเรียนอ่าโดยเฉพาะโซนอีสานหรือพื้นที่ที่อาจจะไม่ใช่พื้นที่ปลูกทุเรียนแบบดั้งเดิม
อ่า
นะครับ อาจจะคิดว่าดินที่จะมาปลูกทุเรียนเนี่ย ดินอะไรก็ได้
ดินอะไรก็ได้
ถ้าคุณโชคดีเอาดินที่มันพอดีเนี่ยมันก็ดีไป
อ่าดินร่วนมันก็ดีไป
แต่หลังเพจผมนะสิ มันไม่งามเลย ไล่ไปไล่มาไปจกดินก้นบ่อมาปลูก
โอ้ยแปลงที่จริงอ่ะแปลงสามต้นพี่อ่ะอ้ายดินเดิมมันคือเป็นดินก้นสระก้นบ่อที่เหนียวนะเหนียวนะ
นี่อ่ะ ถ้าทำไมดินก้นบ่อมันไม่ดีอ่ะเจ๊
คือคือด้วยความที่ว่าอนุภาคดินมันเป็นมันเป็นลักษณะดินเหนียวเหนียวทรายแต่คือความเหนียวมันเหนียวมากกว่าทรายอ้ายการการการที่มันจะระบายน้ำอะไรมันจะไม่ดีในในปกติของของสภาวะเนื้อดินที่มันเป็นดินเหนียวใช่ปะ
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นคือมันไม่เหมาะอย่างยิ่งในการปลูกทุเรียนประมาณเนี้ยเขาบอกปลูกไปเถอะเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เหมือนกับว่าบำรุงดินปรุงดินเอาแต่จะบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่มันทำงานค่อนข้างยากคือการที่เราจะมาจะมาปรุงดินนะอ้ายมันไม่ใช่แค่วันสองวันคือมันจะเห็นผลใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ยิ่งเป็นดินเหนียวก้นก้นบ่อที่มันเหนียวเลยปั๊บเนี่ยคือมันต้องใช้ระยะเวลาเป็นปีๆหรืออาจจะเป็นมากกว่าปี
ใช้เวลาปรับนานมากเลย
เป็นเป็นใช้เวลามันต้องใช้ระยะเวลานานมากที่มันมันจะปรับให้ดินมามาเป็นแบบดินที่ที่ที่เหมาะต่อการเจริญเติบโตของต้นไม้ใช่ปะแล้วยิ่งทุเรียนมันเป็นมันเป็นไม้ยืนต้นอ้ายมันก็มันก็มันก็จะโตไปตามสภาพที่ที่ต้นมันสามารถที่จะชอนชัยไปได้แค่นั้นแต่ในความเป็นจริงคือมันไม่ได้โตตามมาตรฐานที่มันควรจะโต
อืม ครับ ครับ อืม อืม
อ่าเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นเหตุที่ว่าเออทำไมทำไมเราจะต้องมีการมีการแบบกองดิน
ครับ
มานี้แล้วก็พื้นที่พี่เนี่ยคืออย่างที่บอกเมื่อกี้สิบปีน้ำมันท่วมทิ้งไอ้สิบปีข้างหน้าเราก็ไม่รู้หรอกจะท่วมหรือเปล่ากันไว้ก่อน
ก็ก็ ถ้าทุกคนตามพี่จุ๋มในช่องของพี่ยาม
อ่าช่องยาม
พี่ก็จะรู้ว่าพี่จุ๋มเนี่ยปลูกทุเรียนนะ
ค่ะ
เรารู้สึกว่าแกปลูกอะไรทำไมมันงามจัง
อ่า
ปลูกสามกับเอต้น อ่าสามสามต้น
สามสามสามต้นค่ะ
แปลงสามต้น แปลงต้นคู่เนี่ย
ค่ะ
ปลูกไปแทบไม่มีตายเลยนะ
ไม่มีใจละอ้าย
โตมาแล้วโตดีโตไวด้วย
อ่า
คือผมผมบอกความลับให้นะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าแกพิถีพิถัน ถ้าเปรียบเสมือนการทำอาหารคือวัตถุดิบ
เละ วัตถุดิบต้องต้องดีอ่ะต้องดี
ดีมาก เราเตรียมวัตถุดิบดีมาก
ดีระดับหนึ่งเลยแหละอ่า
นะครับเพราะนั้นพี่จุ๋มจะให้ความสำคัญในการเตรียมดินอย่างมาก
เคล็ดลับเคล็ดลับของการปลูกคืออยู่ที่ดินถามว่าดินทรายปลูกได้ไหมดินทรายปลูกได้ค่ะอ้ายแต่แต่มันจะโตแบบทรายๆอ่ะ
คือน้ำต้องมีเยอะใช่ไหมเจ๊
ใช่คือคือคือทรายทรายด้วยด้วยอนุภาคของทรายคือมันไม่ไม่มันไม่อุ้มแม้วอะไรเลยใช่ปะอ่า
เพราะว่าทุเรียน concept ของมันคือน้ำ
ใช่น้ำ
รากนี่ต้องการอากาศ
อาอากาศความชื้นน้ำ
ทุเรียนนี่หลายคนจะไม่เข้าใจนะครับ
รากอ่ะ
รากของทุเรียนมันมันต้องการแบบไหนเจ๊
มันเป็นทุเรียนมันเป็นรากที่ใช้ในการลำเลียงลำเลียงแร่ธาตุปุ๋ยเป๋ยขึ้นไปเนี่ยมันเป็นรากตะขาบ
ครับ
รากตะขาบคือคือมันเป็นเหมือนเหมือนก้างปลาไอ้ที่มันเป็นเส้นตรงไปใช่ไหมแล้วมันจะมีมันจะมีแยก
อ่า มันเหมือนตัวตะขาบตีนตะขาบเลยอ่า
ตัวตะขาบเออเขาก็เลยเรียกเป็นเป็นรากตะขาบอ่ะอันนี้คือเป็นรากเป็นรากที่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 ทุเรียนใช้ในการในการลำเลียงอาหารขึ้นไปใช่ป่ะตามตามการคายคายคายออกก็ดึงขึ้นคายออกก็ดึงขึ้นใช่ไหมส่วนไอ้รากที่ไม่เป็นรากเขาเรียกอะไรรากรากรากหลักอ่ะ
ครับ ครับ ให้น้ำ อ่า
รากรากหลักที่ที่ใช้ค้ำค้ำจุนลำต้นเนี่ยมันคือก็ลงดินไปตามแรงโน้มถ่วงของโลกมันปกติอยู่แล้วแต่รากข้างบนเนี่ยไอ้รากตะขาบเนี่ยคือมันก็หากินอยู่ผิวข้างบนเนี่ยมันก็สานไปเรื่อยมันก็แผ่ของมันไปเรื่อยอย่างเงี้ย
ครับ ครับ อ่า ฮะ
คือถ้ามันไปเจอดินที่ที่มันค่อนข้างดีร่วนซุยอะไรอย่างเงี้ยการไปของรากมันก็โอเคใช่ไหม
มันก็อ่าครับเจ๊
การแตกรากแตกรากร้อยเปอร์เซ็นต์ใบก็จะร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะรากกับใบมันสัมพันธ์กัน
อ่า
ถ้ารากมันแตกไปจึ้งนึงด้วยความที่ว่ามันเจอดินเหนียวดินแข็งดินอะไรก็แล้วแต่ที่ที่ที่มันเป็นดินที่แบบว่าค่อนข้างที่จะนั่นนิดนึงเนี่ย
ครับ
ยอดมันจะแตกนิดนึง
อ๋อ
ยอดยอดจ้องอ่ะมันเขาเรียกอะไรมันมันยอดมันมันแทนที่แท้แท้อ่าคือแตกไม่สะใจฉันเลย
ยอดมันแตกบนสะใจแน่ เนี่ยลองลองแพนกล้องไปดูดิแตกสงัด
แตกสงัดอ่าแตกสงัดคือคือด้วยความที่ว่าอ่าอนุภาคดินมันร่วนมันร่วนไงคะแล้ว
คือถ้าเป็นดินลักษณะนี้ระบายน้ำดี
ค่ะ ค่ะ
ออกซิเจนก็ดี
ถูกถูก
มันก็รากเดินดี
ถูก
หากินก็เก่ง
ใช่ใช่
แต่ถ้ามาเป็นดินก้นบ่อธาตุอาหารก็น้อย
อ่ามัน
นะบางทีมีความเป็นเหนียวอีก
มันเหนียวแล้วมันคือการระบายน้ำมัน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 ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรใช่ปะอะไรประมาณเนี้ยถามว่าแล้วเราปลูกได้ไหมปลูกได้ค่ะไอ้ดินเหนียวปลูกได้แต่ว่ามันจะต้องมีการในเรื่องของการใช้อินทรีย์วัตถุอะมาเป็นตัวมันมาเป็นตัวปรับปรับโครงสร้างหน้าดินอะไอ้ซึ่งไอ้โครงสร้างหน้าดินตรงนั้นมันก็คือรากตรงในส่วนที่รากตะขาบ
อืม ครับ คือ
ของของทุเรียนมันใช้
คือถ้าใครปลูกไปแล้วเนี่ยหลายคนก็ถามมาในเพจเยอะนะครับ
ค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่ผมก็ถามเจ้เจ้ก็บอกว่าไปหาอินทรีย์วัตถุมาเดี๋ยวมันค่อยๆปรับแต่มันใช้เวลานาน
อ่ะ ใช่ใช่ คือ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 มันมันมันเป็นในเรื่องของการแก้แก้แก้หน้างานเพราะว่าเพราะใช่แก้ไปเหตุแล้วเพราะว่าคือเราลงต้นไปแล้วไงแล้วต้นคือมันอาจจะแบบไปแล้วปีสองปีอะไรเงี้ยใช่ปะ
แก้ที่ปลายเหตุแล้วเนาะ ครับ ใช่ครับ
แต่ในในความไปของปีสองปีเนี่ยคือโดยปกติแล้วทุเรียนเนี่ยถ้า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 สไตล์ของที่สวนเนี่ยคือเฉลี่ยหนึ่งอ่ะปีหนึ่งมันก็จะอยู่ประมาณเมตรนึงปีก็ขึ้นไปเมตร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 หนึ่งประมาณนี้เฉลี่ยแต่ถ้าเป็นที่อื่นที่ลักษณะของดินดินดินมันยังไม่ดินไม่ค่อยร่วน
ครับ ครับ อ่าฮะ
หรือว่าอะไรเงี้ยหรือว่าในสภาพอากาศที่มันบีบเพราะว่าอ่าอากาศแต่ละภาคมันไม่เหมือนกันใช่ปะการโตของต้นมันอาจจะเอ๊ะทำไมสองปียังแลดูจ้อง
ครับ ครับ อืม
อยู่แค่นี้อะไรประมาณนี้ค่ะก็คือส่วนหนึ่งมันก็คือในเรื่องของดินเพราะฉะนั้นคือคือที่สวนจะให้จะจะให้น้ำหนักไปในเรื่องของการเตรียมแปลงการเตรียมดินแต่ถามว่าทำไมจะต้องไปลงทุนมากมาย ก็ด้วยความที่ว่าพื้นที่เรามันต่ำ
ครับ
พื้นที่เรามันต่ำเพราะฉะนั้นเอ่อเราเราก็จำเป็นที่จะต้องลงทุนนิดนึงนิดนึงค่ะอ้าย
อ๋อดูไม่นิดนะพี่ดู
<laughs> ลงทุนนิดนึงเพื่อเพื่อที่ว่าเราจะจะไม่ต้องมานั่งปวดหัวในเรื่องของทำไมมันนั่งจ้องทำไมมันไม่เติบไม่โตตึงตึงตึงอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น
<laughs> ครับ
เอาทีเดียวตั้งแต่ต้นต้น
พูดง่ายๆว่า
เอาตั้งแต่ต้นต้นเลย
ถ้าถ้าจะเกาให้ถูกที่คันเลยเนี่ยต้องเอาตั้งแต่ทีแรกเลย
ถูก ถูก
คือแก้ปัญหาตอนเนี้ยมันก็เสียเงินถามว่าแก้ปัญหาในอนาคตมันก็เสียเหมือนกัน
อ่ะ ใช่ มันก็เสียเหมือนกันแต่
แต่เสียนั้นคือนานเสียเวลาด้วย
มันนาน อ่าใช่แล้วบางทีเนี่ยคือคือมันมันไม่โตมันโตแบบไม่สมเหตุสมผลน่ะคือแทนที่ว่ามันมันมันจะโตไปแล้วมันจะได้ผลผลิตที่ดีปั๊บเนี่ย แล้วแล้วปลูกไปเนี่ยคืออย่างที่บอกว่าทุเรียนมันไม่ใช่พืชล้มลุกใช่ไหม
ครับ
มันเป็นพืชอายุยืนอ่ะ
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นคือ คือเราสร้างฐานเราเราทำฐานให้มันดีนิดนึงแล้วก็ให้ให้มันเติบโตของมันเองโดยโดยธรรมชาติเราก็เลี้ยงดูของมันไปตามปกติอะไรอย่างเงี้ยคือมันถ้ามันอยู่กับเราถึงสี่สิบห้าสิบปีมันก็โอเคใช่ปะอ่ะ
ครับ ครับ
เออประมาณนั้นถือว่าเป็นการลงทุนที่ที่ที่มันคุ้ม
ที่ที่เจ้ยอมลงทุนเนี่ยเพราะรู้ว่าถ้าพื้นฐานดีเขาสามารถ ถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียก generate หรือสามารถให้ผลตอบแทนกลับมาได้แน่นอน
ใช่ใช่แล้วก็ในการบริหารจัดการ
นะครับ
manage ของเราก็คือมันก็จะง่ายด้วยประมาณนี้
ดูดูครับดูครับต้นต้นเท่าไหร่กี่ปีนะพี่ตอนนี้
ค่ะ ตอนนี้เข้าปีที่ห้าค่ะปีที่ห้าอ่าปีที่ห้า
เข้าปีที่ห้า นี่ขนาดคุมทรงพุ่มไปแล้วแบบโหดๆนะครับ
ค่ะ
ดูครับสภาพใบสภาพการแตก
อ่า อ่าใช่ไหม
ผมบอกเลยว่า
เนี่ยมัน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 สัมพันธ์มันมันเชื่อมโยงกันหมดไอ้
อยู่อยู่อยู่รู้จักกับเจ้มาเท่าไหร่อ่ะสี่ห้าปีผมบอกเลยว่าผมไม่เคยเห็นเจ้ปลูกต้นทุเรียนตายเลย
จ้ะ
ปลูกยังไงก็ไม่ตายมีมีคนอื่นเขาปลูกยังไงก็มันก็ต้องมีตายบ้างแต่ของเจ้นี่ผมแทบไม่เห็นเลยนะ
<laughs> มัน มัน อ่า มันก็มันมันก็ไม่ยอมตายไอ้ก็คือ
เพราะว่าผมเห็นเจ้เวลาจะลงแปลงทีเนี่ยโอ้ย ถ้าถ้าเป็นคนทำเป็นกุ๊กนะ หมูวัตถุดิบโอ้ยหมูก็ต้องหมูชั้นด
อ่าไอ้นู้นต้องอ่าอ่านู่นีนี่อ่าก็คือไอ้เราถือว่าถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นอะไรถ้าเป็นอาคารพาณิชย์อาคารสำนักงานหรือเป็นหอไอเฟลน่ะ
ครับ
อันนี้คือฐานใช่ไหม
ฐาน
เราเราคือฐานคือถ้าสมมติว่าเราเราทำฐานให้เขาแบบว่าแบบว่าค่อนค่อนข้างที่จะโอเคอะฐานดีอะไอ้
ครับ
ต่อยอดขึ้นไปยังไงมันก็ดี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 ไปครึ่งนึงแล้วมีชัยไปครึ่งนึงแล้วใช่ปะ
นี่ นี่แหละครับคือสิ่งที่
อืม
ผมอ่ะ ผมก็อยู่กับเจ้ผมก็ได้ยินแล้วเราก็ซึมซับเนาะ
จ้ะ อ่า
แต่อยากจะให้เจ้เนี่ยถ่ายทอดพลังไอ้ความซึมซับที่ว่า
ค่ะ
ฐานที่ดีอ่ะมันมันช่วยให้คุณทำทุเรียนง่ายจริงๆนะ
ฐาน ถูก
เพราะว่า
ค่ะ
ทุกวันเนี้ย ผมก็ยังรับอยู่เกือบสัปดาห์นึงต้องมีแบบสี่ห้ารายอ่ะที่แบบ เอาส่งรูปมาให้เราดูอ่ะ
อ่า
แล้วเราก็เห็นเลยว่าโอ้โหเดี๋ยวใบใบใบมั่งบ้างหัวน้ำไม่มีบ้าง
อ่า อ่า
ดินก้นบ่อบ้างดินทรายบ้าง
อ่า
ทั้งหมดทั้งมวลคลิปเนี่ยอยากจะถ่ายทอดพลังงานเลยว่า
อ่า
เฮ้ย
ดิน
back to basic หน่อยเว้ย
ใช่ใช่เบเบ basic basic เลยเนี่ยคือคือดินดิน เอาดินเตรียมดินเตรียมอะไรให้ให้ให้ดีให้เป็นให้เป็นฐานฐานที่ค่อนข้างมั่นคงแล้วในการต่อยอดไม่ว่าจะปลูกอะไรก็แล้วแต่คือมันมันจะไปของมันได้โดยอัตโนมัติ
ครับ ครับ
อ่าประมาณเพราะว่าคือดินดีมีชัยที่เขาบอกว่าดินดีมีชัยไปกว่าครึ่งใช่ปะไอ้
ถ้าแบ่งเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์มันจะต้องมีเรื่องดิน
อ่าดินอ่า
น้ำน้ำต้องดีไหม
น้ำใช่
ดินน้ำ
ดินน้ำต้น
ต้น
การดูแลเอาใจใส่ประมาณสี่ปัจจัย
ขอโทษนะครับ เรื่องปุ๋ยยาฮอร์โมนอาหารเสริม
นิดเดียวไม่ต้องไม่ต้องไปใส่อะไรมันเยอะแยะ
นี่ครับ อ่า บริษัทบักอ้ายลุยสวนนี่คือบริษัทปุ๋ยนะ
อ่ะ
แต่ถ้าเราเอาความจริงมาอธิบายกันจริงๆว่า
ใช
ปัจจัยเรื่องเตรียมดิน
่ ค่ะ
น้ำที่ดี
อ่า
นะครับ เรื่องต้นพันธุ์ที่ดี
ต้นพันธุ์ที่ดีแล้วก็
นะการจัดการที่ดีการจัดการโรคและแมลง
การการจัดการ อ่าของเจ้าของสวน
ที่เหลือ ปุ๋ย
นิดเดียว
ฮอร์โมนนี่ช่วงแรกแทบไม่ต้องเลยนะเพราะผมตอบคำถามบ่อยมาก
ไม่ต้องไม่ต้อง
เขาแก้วก็มีนะฮอร์โมน แต่เราบอกจะใช้ทำไมให้มันเปลือง
อ่าคือเรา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 ต้องในการเลี้ยงทุเรียนนะอ้าย
ครับ
ทุเรียนเนี่ยคือถ้าหน้าตอนถ้าในอดีตอ่ะคือเจ็ดปีกว่าเขาจะให้ลูกในสมัยโบราณใช่ไหมอ่าเจ๊เกิดทัน
ครับใช่ครับ
<laughs> เฮ้ยไม่ใช่สิเพิ่งอายุยี่สิบห้าเอง แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยคือสี่ปีเนี่ยปั๊บเนี่ยเริ่มแล้วเพราะว่าเพราะอะไรคือคนคนทำในเชิงพาณิชย์ใช่ไหมคะเริ่มสอนให้มีลูกมีมีมีเต้าแล้วอะไรประมาณนั้นเออเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือคือถ้าสมมุติว่าเราเตรียมโครงสร้างโครงสร้างพื้นย้ำเลยว่าพื้นพื้นพื้นเนี่ยให้มันดีปั๊บอะในเรื่องต่อไปเนี่ยคือมันไปของมันได้
อ่า ใช่ครับ ใช่ครับ ถ้าเตรียมพื้นฐานดี เรื่องต่อไปง่ายง่าย
ง่ายง่ายมาก
ถ้าพื้นฐานไม่ดี อนาคตจะเจอแต่เรื่องยาก
ใช่แล้วเจ๊จะบอกเลยนะทุเรียนเนี่ยไม่ต้องไปประโคมโหมใส่ไอ้นู่นก็พ่นไอ้นี่ก็พ่นเพื่อให้มันแตกยอดยาวเหยียดอยู่นั่นมันดูแบบว่าใบดำงำขับอะไรเงี้ย
ฮะ
คือไม่ต้องถึงขนาดนั้นไอ้ไอ้นึกภาพ
ครับ
ละทุเรียนเราควรจะเลี้ยงให้มันแบบว่าแกนแกนในความแกนอ่ะมันคือความแข็งแรงใช่ปะไอ้เด็กเด็กเด็กเอ่อเด็กคุณหนูอ่ะคุณหนูกับกับ
ครับ ครับ ลูกคุณหนูกับลูกชาวบ้านแบบ
ลูกลูกลูกอ่าลูกลูกลูกชาวบ้านอดมื้อกินมื้ออ่ะไอ้มันมันมันต่างกันเลยนะ
ครับ ครับ
คือคือเด็กที่อนามัยจัดเนี่ยเดี๋ยวก็เข้าโรงพยาบาลเดี๋ยวเข้าโรงพยาบาลเพราะคือภูมิคุ้มกันเขามันน้อยถูกต้องปะแต่เด็กที่อดมื้อกินมื้อไอ้โอ้โหไอ้ยังไงก็แบบว่าขี้มูกขี้ลายไหลเล่นเล่นดินเปิดปะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
คือโรงพยาบาลแทบจะไม่ได้เข้าอันนั้นคือภูมิคุ้มกันที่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 มันแข็งแรง
เคยเจอลูกคนงานครับ ตัวร้อนวิธีแก้เอาไปแช่น้ำ
อืม อืม อืม
เอ้า หายเฉย
เออเห็นไหมน่ะคือคือทุเรียนทุเรียนเล็กอะค่ะหลังจากเราปลูกไปแล้วอะคือคือเราไม่ต้องไปอะไรเขามาก น้ำน้ำกับกับการการการใส่ปัจจัยไปนิดๆหน่อยๆประมาณนั้นแล้วเลี้ยงให้มันแกนแกน
ครับ อ่า
ให้มันแกนแกนเขาจะได้แบบว่ามีมีมีภูมิต้านทานในตัวของเขาเอง
ก็ก็เคยไปถ่ายเทปเฮียชะลอเหมือนกันพี่เฮียชะลอก็บอกน้ำน้ำ
ค่ะ ใช
แล้วพื้นฐานการเตรียมดินของเฮียชะลอ
่ ค่ะ
ดี
ใช่ใช่เห็นเห็นอยู่เห็นอยู่อ่าอ่า
ดินดี น้ำดีต้นพันธุ์ดี
ค่ะ อ่า
และการจัดการก็คือโรคและแมลง
ใช่ใช่
เฮียชะลอก็ใส่ปุ๋ยนิดหน่อย
อืม
เฮียชะลอบอกเลยนะใส่ปุ๋ยนี่อย่าใส่เยอะใส่ให้น้อย
อืม
ดูนี่
ไอ้ก็มือใหม่อะก็คืออยากให้มันโตวันพรุ่งนี้มะรืนนี้เอาล็อกฟอสเฟตกูก็ลองก้นไปเอาขี้ไก่อัดเม็ดกูก็ลองก้นไปปลูกไปเสร็จสรรพเรียบร้อยเอาหยอดสูตรเสมอไปไอ้คิดว่ามันจะรอดป่ะ
เออ เค็มพอดี
เค็มพอดีเลยค่ะเค็มเลย
ใช่ครับ
พี่ครับเนี่ย ผมอ่านวิชาการนะเขาใส่ล็อกฟอสเฟตคือศูนย์สามศูนย์ป่ะอ่าล็อกฟอสเฟตครับลองลองก้นหลุมเพื่อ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 เรียกรากเอ่อขี้ไก่อัดเม็ดครับใส่ไปตึ้งแล้วก็ผมก็ใส่แบบว่าสิบหกเสมอครับพี่ปลูกไปนี่แบบว่า
ใช่ครับศูนย์สามศูนย์
เอ่อผักผักพักเดียวพี่ใบมันเหลืองหมดเลยครับแล้วคือถอดใบแล้วยอดแห้งตึ้งน้ำอะน้ำลดยังไงก็น้ำก็คือให้บ้างไม่ให้บ้างโอ้ จบ
ผิดผิดทั้งผิดทั้งเรื่องการให้น้ำผิดทั้งเรื่องของการให้ปุ๋ยที่เกินนะพี่
จบชีวิตเลย อ่าคือคือปุ๋ยมันเกิดคือคือมือใหม่ค่ะอ้ายคือคืออยากให้เขาโตเร็วๆแต่ต้องดูด้วยว่าเด็กเล็กกับเด็กที่เพิ่งเพิ่งคลอดออกมาอ้ายในการในการที่เราจะปรับสภาพเขาอะคือนมเขายังต้องให้ค่อยๆกินทีละน้อยเลยใช่ปะ
โอ้โห ใช่ ใช่ใช่ครับ
น้ำก็ต้องหยอดให้น้องทีละน้อยไม่งั้นมันสำลักมันนั่นมันเกิดมันหายจงหายใจไม่ออก
อ่า
ประมาณเนี้ยมันก็เหมือนมันก็เหมือนเด็กทารกเด็กอ่อนอะเหมือนกันเลย
ครับ
ค่ะ
อันนี้ท่านผู้ชมครับยังไงก็ ฝากวิงวอนและร้องเรียนไปถึงท่านผู้ชมทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับทำสำหรับ
ค่ะ
มือใหม่หัดปลูกเลยนะครับ
ค่ะ
นี่คือ basic แล้ว basic ที่ผม
เบสิก
basic ที่เจ๊จุ๋มและผมนำเสนอวันเนี้ยมันไม่ใช่ basic ที่จะต้องไป เสียเงินเรื่องปุ๋ยยาฮอร์โมนอาหารเสริมเยอะนะแต่แต่พยายามให้กลับมาที่เราสร้างพื้นฐานที่ดี
มันใช่ใช่ ถูกถูกถูกดินดี
นะครับอย่างที่พี่จุ๋มบอก พี่จุ๋มจะซีเรียสกับการเตรียมดิน
ใช่ใช่
ถ้าพี่จุ๋มถ้าดินสำหรับในใจที่พี่จุ๋มชอบสุดคือดินลูกรังขี้หนู
อ่าถ้าถ้าเป็นในโซนฝั่งพี่เนี่ยคือมันจะเป็นเป็นดินลูกรังแดงหรือว่าดินลูกรังขี้หนูใช่ไหมคะอันเนี้ย
อ่า อ่า ถ้าถ้าเป็นภาคอื่นนี่คือต้องมีดินลักษณะที่เป็น ร่วนร่วนทราย
อ่าล้วนล้วนทรายคือทรายทรายเนี่ยปลูกได้ค่ะอ้ายทรายเราแต่ในในความเป็นดินทรายเนี่ยเราจะต้องมีอินทรีย์วัตถุปะหน้า
อ่า ป่าหน้า
ปะหน้าเพื่อรักษาความชื้นเพื่อเพื่อดึงเพื่อดึงในเรื่องของการการการเขาเรียกอะไรการดูดซับธาตุอาหาร
อ่า
อ่าอยู่หน้าดินถ้าใครปลูกดินทรายแล้วแบบโคนแบบเลี่ยนกิ๊บอ้าย
ดินทรายกับดินเหนียวอันไหนยากกว่ากันเจ๊
อ่าเหนียว
ถ้าถ้าถ้าจำเป็นถ้าจำเป็นจะต้องใช้ในพื้นที่นั้นไม่มีลูกรังขี้หนูหรือดิน
ค่ะ
ดินร่วนทรายเงี้ย
ค่ะ
ถ้าระหว่างทรายทรายกับเหนียวเนี่ยอันไหนยากกว่ากันเจ๊
ทรายกับเหนียว เจ๊เจ๊ว่าเจ๊ว่าเหนียวยาก
เหนียวแก้ยากกว่า
เหนียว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 ยากนะเพราะว่าด้วยความที่ว่ามัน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  มันมันไม่ระบายน้ำใช่ปะอ้ายแล้วมันอุ้มอ่ะมันอุ้มคืออนุภาคมันมันเหนียวมันจับกันแล้วมันอุ้มประมาณเนี้ยเจ๊ว่าดินดินเหนียวอะยากสุดดินดินทรายนี่ดินทรายอันดับสองถ้าถ้าดีสุดคือคือความเป็นดินร่วนแต่ทีเนี้ยถ้าในพื้นที่เราอ่ะ
อืม ครับ ใน ครับ
พื้นที่เราไม่ได้แบบว่าเป็นอย่างเจ๊คือน้ำมันจะท่วมหรือว่าอะไรมันต่ำกว่าถนนแล้วมันเป็นดินดินที่ที่ถมขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยถ้าถ้าเป็นเป็นลักษณะของที่พื้นที่แบบว่าอะไรอะเนินเนินนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเราไม่จำเป็นจะต้องทำกระป๋อมนะ
อ่ะ ไม่เหมาะ ครับ
เพราะว่าเพราะว่าอะไรกระป๋อมนี่คือเราเราเอาไว้ใช้แก้แก้คือ
พวกน้ำท่วม
ใช่พวกน้ำท่วมดินดินไม่เหมาะกับการปลูก
อือฮึ
อ่าประมาณนี้นะคะในในการกองกระป๋อมอ่ะถามว่ากองกระป๋อมโอเคดีเราเราได้ดินดีแต่เชื่อไหมว่าข้อเสียก็คือเวลาที่เราจะอัดน้ำเพื่อให้ลูกเบ่งอะไอ้
ครับ
มันเป็นอะไรที่มัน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 ต้องอัดน้ำค่อนข้างเยอะ
เพราะว่าน้ำมันชอบเลยรากใช่ไหมเจ๊
อ่าน้ำน้ำอ่ะคือคือจากที่สูงมันต้องลงสู่ที่ต่ำใช่ป่ะแล้วดินลูกรังมันระบายน้ำดีอ่ะใช่ไหมเพราะฉะนั้นในช่วงของการอัดน้ำอาจจะเห็นใจเห็นเลยว่าคือกูต้องอัดประมาณว่าวันคืออัดทุกวันหรือไม่ก็ก็แบบวันเว้นวันเพื่อให้ลูกมันพองเพื่อให้ลูกมันพองประมาณนั้นอันนี้คือคือเหมือนประมาณว่ามันมีข้อดีมันต้องมีข้อเสียใช่ป่ะ
ครับ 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 ข้อเสียใช่
อ่าประมาณนั้นเราเราก็ว่าว่าเราก็เราก็คือปรับปรับกันไปแต่คืออยากจะเน้นย้ำเพราะว่าอย่างที่ที่ไอ้คุยกับพี่ถามพี่ใช่ไหมคือเราก็แนะนำได้แค่ว่าเออถ้าเป็นเคสนี้นะคือมันต้องเอาอินทรีย์วัตถุปะหน้าดินนะเพื่อล่อรากขึ้นมาประมาณนั้นคือเราก็แนะนำได้เราก็แนะนำได้แค่นี้
ครับ
แต่ในความเป็นจริงอ่ะถ้าตอนตั้งหลักที่จะปลูกใหม่อ่ะ
ครับ
ถ้าถ้าเน้นเน้นเรื่องดินก่อนเลยอ่ะเราจะบอกเลยว่าคือคือเราจะมีชัยไปกว่าครึ่งในเรื่องของของการปลูกพืชไม่ว่าจะพืชชนิดไหนก็ตามประมาณเนี้ยแล้วยิ่งยิ่งทุเรียนด้วยพี่พี่พี่ถือว่าดินดินเป็นเป็นปัจจัยปัจจัยแรกที่ที่จะต้องที่จะต้องมาเน้นอ่ะประมาณนี้ค่ะ
ครับ นี่แหละครับ สาระของเทปนี้นะครับ
ค่ะ
คุณเตรียมดิน ซึ่งเป็นพื้นฐานปัจจัยหลักในการทำทุเรียนให้ดี
ใช่ ใช่
ไม่ว่าคุณจะยกหรือไม่ยกกระป๋อม แต่ถ้าพื้นดินเก่าของคุณไม่เหมาะกับการปลูก
อ่า ค่ะ
สิ่งที่คุณควรทำคือการปรุงดินและเตรียมดินให้เหมาะกับการปลูก
ใช่เตรียมเตรียมดินให้เหมาะกับการปลูกหรือถ้าสมมติว่าดินดินเราโอเคเราเราไม่ใช่ดินทรายหรือว่าเราไม่ใช่ดินเหนียวอ่าเราสามารถจะเกลาดินดินเดิมของมันอ้ายเอาแมคโครเกลาใช่ไหม
นะครับ อ่า เกลาเอาขึ้นมาได้
ก็เป็นเป็นกระป๋อมเป็นกระป๋อมนิดนึงเทเทนิดนึงเป็นกระป๋อมยกขึ้นมานิดนึงแล้วก็ปลูกยังได้เลย
นิดนึง ครับ อืม
อย่างเคสของเหียใช่ปะ
อ่าใช่
ดินของเหียโอเคเหียแค่เอาต้นไปตั้งแล้วก็เอาดินมาโปะโปะ
โอ้ปลูกโคตรง่ายเลยคนนั้นอ่ะ
โอ้ทำไมมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> ขออนุญาต ขออนุญาตพาดพิง ขออนุญาตใช้ใช้สิทธิพาดพิง
อ๋อเอาเอา กลับกลับนมัสการค่ะเหียค่ะ
<laughs> ก็คือเนี่ยแหละครับ
อ่า
เพราะนั้นถ้าคุณเตรียมดินที่ดีแล้ว
อ่า
คุณมีน้ำหรือให้น้ำที่ถูกวิธี
ใช่
มีพันธุ์ที่ดีแล้ว การจัดการที่ดี
ค่ะ ค่ะ
นะครับ คุณไม่ต้องไปเสียเงินซื้อปุ๋ยเทพยาเทพอะไรทั้งหลาย
ถูกถูก
นะครับ
ถูกค่ะไม่คือในการปลูกอ่ะอย่าไปอย่าไปโฟกัสที่ปุ๋ยเทพยาเทพ
มาเป็นอันดับหนึ่งนะ
มาเป็นอันดับหนึ่งนะ
ให้ไว้ท้ายๆเลย
เอาไว้ท้ายๆเอาไว้เอาไว้แค่เป็นปัจจัยเสริมแค่นั้นแต่คุณต้องรู้ว่าปัจจัยหลักอ่ะมันอยู่ตรงไหน
ครับ เอ้ย
อ๋อฮะ
ปิดก่อน <laughs> เดี๋ยวเขารู้ว่าเราขายปุ๋ย
เฮ้ยอันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้ใส่อันนี้ใส่ยี่ห้อนะ
<laughs> ว่าเดี๋ยวรู้ว่าผมขายปุ๋ย แต่แต่อันนี้คือ
อ้าวคือคือคือเราต้องเอาความจริงมาคุยไง
คืออันนี้คือข้อเท็จจริงแล้วก็ผมใช้คำว่า
ค่ะ
มันมันคือ มันคือนโยบายของของเขาแก้วอยู่แล้วล่ะพี่ที่จะใช้คำว่า
ค่ะ
เขาแก้วคือความสำเร็จนำความสำเร็จให้สู่เกษตรกร กลุ่มผู้ปลูกทุเรียนมือใหม่อ่ะ
ต้องต้องต้องเอาองค์ความรู้ไปไปไปให้ไงแล้วแล้วที่เหลือคือคือคือเกษตรกรเขาต้องปรับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เขาต้องปรับถ้าถ้าเขาไม่ปรับอ่ะเขาก็จะเป็นทาสของของปุ๋ยของยาอะไรเงี้ยเอ๊ะนี่เราจะโดนโดนร้านปุ๋ยยาตีหัวไหมคะเนี่ย
โอ้ มันอันอันนี้คือโอ้พี่ถ้าเกษตรกรเขา เขารู้และเข้าใจโดยเฉพาะเกษตรกรมือใหม่นะ
ค่ะ
มือเก่าผมไม่ห่วงหรอกพี่
เอามือเก่าเขาเขาเซียนละ
ผมผมห่วงแต่มือใหม่เนี่ยแหละก็คือ
อ่าอ่า
ที่เข้ามาปลูกแล้วอาจจะเจอกระแสนู่นนี่นั่นหรอกหูต้องใช้นู่นใช้นี่โดยลืมกลับมาอ้าวพื้นฐานน่ะ
อ่า อ่า พื้ใช่คุณลืมคุณลืมพื้นฐานหรือเปล่าคือคุณคุณมัวแต่จะไปไปไปมองจุดยอดอะจุดสุดยอดฉันจะต้องไปถึงวันนั้นแต่คุณไม่ได้มองพื้นฐานที่มันที่ที่มันจะต่อจากพื้นฐานเนี่ยไปหาจุดสุดยอดอะคุณต้องมองพื้นฐานให้ก่อน
ใช่ครับ ครับ สำหรับเทปนี้นะครับท้ายสุดและสุดท้ายเลยถามตัวเองเลยครับว่าวันนี้คุณเตรียมดินดีแล้วหรือยังในการที่จะปลูกทุเรียน
ค่ะ ค่ะ อ่า ใช่ใช่
ถ้าพื้นฐานของพวกท่านดีนะครับ
ค่ะ
ผมบอกเลยการันตีเหมือนสวนพี่จุ๋มเลยปลูกยังไงก็ไม่ตาย
มันก็ไม่ตายคือจะ hard pruning แบบมันถ้าจะไม่มีใบมันมันมีตายไหมไอ้
มันไม่ตาย
มันไม่มีตายนะ
นี่ขนาดตายหลายคนแช่งเจ้ก็ไม่เห็นตาย
คำแช่งไม่ได้บ่นค่ะคำแช่งทำอะไรเจ๊ไม่เจ๊ไม่ได้ค่ะ
โอ้ยวันนี้ได้สาระแบบเน้นๆเลย
ค่ะ
นะครับก็ขอบพระคุณพี่จุ๋มมากเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะถ่ายภาพอ่าดินที่พี่จุ๋มลักษณะดินของพี่จุ๋ม
ค่ะ ค่ะ ได้
ไว้ให้นะครับ
ได้ได้ได้ค่ะ
แล้วเดี๋ยวยังไงก็ขออนุญาต
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องบอกก่อนว่า คือไม่ใช่เห็นเห็นเจ๊เอาดินลูกรังก็ไปควานหาดินลูกรังไกลพูนมาไม่ไม่ไม่ใช่นะไม่ใช่
อ๋อไม่ไม่จำเป็นนะครับ ขอให้เป็นลักษณะแบบไหนเดี๋ยว
ดินล้วนดินอ่าขอให้เป็นลักษณะแบบดินร่วนดินร่วนถ้าพื้นที่เราเราแบบไม่ได้เป็นดินเหนียวโดยพื้นฐานนะคะ
อ่าฮะ
เกลาเกลาพื้นที่ตัวเองก็ได้
ครับ
แต่ถ้าพื้นที่เรามันเป็นเนินมันไม่ได้เป็นน้ำท่วมขังอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะขุดปลูกได้เลยหรือปลูกแบบเหี่ยปลูกเงี้ย
อ่า อ่า
มันก็ยังได้ไม่จำเป็นจะต้องไปขนขวายไปหาดินหนึ่งพันกิโลเมตรเพื่อมาทำแบบเจ๊จุ๋มไม่ใช่นะ
ไอ้ไอ้นั่นก็เกินไปครับ
อันนี้อันนี้ของเจ๊นี่คือห่างจากนี่ประมาณประมาณประมาณไม่ถึงสิบโล
อ๋อ
บ่อดินน่ะคือคือเราเราพื้นที่เราใกล้เราใกล้ไงใกล้ใกล้วัตถุดิบใกล้ปัจจัย
นะครับ ครับ ก็จริงๆแล้วผมว่าพื้นที่ทางอีสานทางเหนืออะไรผมว่ามันก็มีดินลักษณะเนี้ย
อืม เฮ้ยที่จริงอ่ะที่ที่เห็นอ่ะคือเขาก็มีเป็นเป็นดินแบบว่าเป็นดินเป็นดินแดงนะ เป็นดินแดงเป็นดินดินข้าวโอเคไม่ใช่เหรอ
ดิน มีมีถ้าเป็นโซนอีสานล่างก็มีอยู่แล้วครับ
อ่ะ
แต่ถ้าเป็นอีสานล่างหรือทางอ่าทางอีสานตอนกลางเนี่ยเขาก็จะมีเขาจริงๆเขามีพื้นที่แหมปลูกกล้วยปลูกไผ่ปลูกมะม่วงอะไรมันได้อยู่แล้วไงเจ๊แต่ว่าจะไปตกม้าตายกันที่เนี่ยครับพี่ไปเอาดินแบบล้นๆแบบดินดินทรายจ๋าเนี่ยมาปลูกแล้วแล้วน้ำไม่ค่อยถึงกันแต่ถ้าเกิดจะทำเป็นอาชีพกันจริงๆเนี่ยถ้าเตรียมดิน
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อ๋ออ๋อ อืม อ๋อ ค่ะ
ในลักษณะดินร่วนได้เนี่ย
ค่ะ
อาจจะอันนี้ถือว่า perfect ที่สุดแต่ถ้าไม่ได้เอาดินร่วนดินร่วนปนทราย
ใช่ ค่ะ
มากหน่อยเนี่ยก็ต้องหาอินทรีย์วัตถุมาจัดการมัน
อ่า
ให้เยอะหน่อย
พี่จะบอกว่าดินดินน่ะมันมันไม่ใช่แบบว่ามันจะ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเราต้องมีการปรุงแต่งใช่ป่ะสมมุติว่าดินโอเคเราอาจจะเป็นดินในพื้นที่เราเป็นเป็นเป็นดินร่วนนั่นแหละแต่แต่เวลาที่เราปลูกไปแล้วเนี้ย
ครับ ครับ
เราก็ต้องเหมือนมาดูเออมาวัดค่า พี เอช ส่งดินวิเคราะห์มันมีธาตุนู่นธาตุขาดนี้ธาตุอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะการใช้อินทรีย์วัตถุมามามาในเรื่องของปรับปรับปรับไอตัวตัวสภาพหน้าดิน
ครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอบก่อนอินทรีย์วัตถุมันคืออะไรเจ้
อะไรพวกเนี้ย เยอะ อินทรีย์วัตถุก็คือจะเป็นจะเป็นเศษเศษเศษซากพืชซากสัตว์ที่ที่ที่มันเน่าเปื่อยผุพังอยู่บนดินน่ะ
ใบไม้ได้ไหม
นั่นนั่นนั่นหมายถึงเวลาเราแต่งแขนงแต่งอะไรพวกเนี้ย
อ่าฮะ
เพราะว่าตอนที่อ้ายมาเห็นตอนที่เจ hard pruning อ่ะเจ๊เจ๊เจ๊คาดไปทิ้งป่ะ
ก็ก็ไว้กองไว้เนี่ย
ก็กองกองไว้ที่โคนเนี่ยแหละ
เนี่ยทุกทุกวันนี้ก็เป็น
อ่ะทุกคนที่
เนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้ก็อินทรีย์วัตถุ
ไอ้ดูเนี่ย อ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ยอย่างเงี้ยครับ
เนี่ยสี่เดือนเนี่ยสี่เดือนจากที่วันนั้นเรา hard pruning นะที่เป็นที่เป็นใบสดเนี่ยมันก็อยู่กองอยู่ที่โคนเนี่ย
อืม ครับ อ่า
เอออันนี้แหละมันก็มันก็เราแต่คือมันต้องมีการมีการปรุงแต่งส่วนหนึ่งประมาณนั้นค่ะในในเรื่องในเรื่องของดิน
อืม ครับ
มานี้ค่ะ
วันนี้ ว่าจะทำคลิปแปดนาที ดันมายี่สิบห้านาทีแล้ว
อ่ะอ้าวนึกว่าคุยมาชั่วโมงแล้วเนี่ย <laughs> ค่ะ
<laughs> ไงก็วันนี้ ขอขอบพระคุณพี่จุ๋มนวลนภา
ค่ะ
เจริญเลยนะครับ
ค่ะ
แปลงทุเรียนสามต้นและต้นคู่นะครับเจ้าของสวนสไตล์ชันฮิ
ค่ะ สไตล์ชานฮี
วันนี้ขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อน
ค่ะสวัสดีค่ะ